ชาวลัคนาราศีพฤษภ นะครับ ดวงชะตาในเดือนสิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ ต้องบอกว่าในเดือนสิงหาคมนั้น ช่วงกลางๆเดือน ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายราศี ย้ายไปอยู่ในเรือนพันธุได้เกษตราธิบดี และยังไปเข้ากฎเกณฑ์พิเศษตามโหราศาสตร์พระไตรฮินดูที่เรียกว่าปัญจมหาบุรุษโยค อาทิตย์นั้นเล็งไปยังดาวเสาร์ซึ่งลอยอยู่ในเรือนกัมมะเรือนการงาน ถือว่าเป็นคู่ธาตุไฟ เป็นเดือนที่เหน็ดเหนื่อยภาระ หน้าที่เยอะแยะไปหมด แต่ก็จะเป็นความเหน็ดเหนื่อยที่อยู่บนพื้นฐานของการแก้ปัญหาในเรื่องของงาน แล้วงานก็จะออกมาดี นะครับ งานจะออกมาดี คุณจะได้รับความสำเร็จในเรื่องของงาน แล้วก็การเงินการทองก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีด้วย คือหาเงินหาทองได้ดี แต่รายจ่ายก็จุกจิกและเยอะทีเดียว โดยเฉพาะในช่วงปลายปลายเดือน หนึ่งถึงห้า สิงหาคม งานมีความสำเร็จ แต่มีปัญหาจุกจิกเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ของตัวเอง จิตมันมีความขุ่นมัวไม่ค่อยสบายใจอยู่ นะครับ มันรู้สึกอื่นๆยังไงบอกไม่ถูก ต้องพยายามปรับพยายามจูนนิดหนึ่ง หกถึงสิบ การงานมีความสำเร็จต่อเนื่อง มีโอกาสได้ไปทำบุญสุนทานต่างๆ หรือได้ศึกษาหาวิชาความรู้เรียนในสิ่งใหม่ๆ ที่จะเอามาใช้ประโยชน์ได้จริง สิบเอ็ด จนถึง สิบห้า ช่วงนั้นงานเยอะมาก เหนื่อย หรือมีโอกาสเดินทาง แต่ก็ต้องแก้ปัญหาในเรื่องของงานด้วย ดูเหมือนกับว่าผู้ร่วมงาน ผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ มีความรู้สึกไม่ค่อย เขาเรียกว่ายังไงอ่ะ เหมือนกับมันไม่ค่อย happy นักอ่ะ ไม่เราไม่ happy เขา เขาก็ไม่ happy เราทางใดทางหนึ่ง สิบหก จนถึง ยี่สิบ เปลี่ยนแปลงสบายใจขึ้น ความรักก็ดูเหมือนกับปลอดโปร่งขึ้น สบายใจขึ้น ยี่สิบเอ็ด จนถึง ยี่สิบห้า ช่วงนั้นรายจ่ายเยอะ ระมัดระวังเรื่องการเงินให้ดี อย่าไปพลาดท่าเสียทีในเรื่องการเงินกับมิจฉาชีพ หรือการบริหารเงินที่ผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากตัวเราเองที่ประเมินในเรื่องของการเงินได้ไม่ถี่ถ้วน ช่วงนั้นอาจจะเอฟของเยอะแยะไปหมดรายจ่ายเยอะไปหมดก็ไม่มีความเป็นไปได้นะครับแล้วก็ยี่สิบหกจนถึงสามสิบเอ็ด งานยังมีความสำเร็จต่อเนื่องเป็นช่วงแห่งการแข่งขันในเรื่องของการงานแต่ก็จะได้รับความสำเร็จดี การแข่งขันในเรื่องของงานนี่เยอะมากในช่วงปลายปลายเดือนแต่ใครที่เป็นคนค้าคนขายทำธุรกิจส่วนตัวช่วงนั้นอาจจะเจอลูกค้าที่คุยยากหน่อยแต่ก็มีความสำเร็จมาให้ได้อย่างต่อเนื่อง ชาวลัคนาราศีพฤษภคุณมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือน นะครับดาวศุกร์โคจรในทิศทางที่ดีก่อนถึงช่วงปลายปลายเดือน ก็ไปอยู่ในเรือนที่ให้ความหมายในทางที่ดี ผมสรุปว่าชาวลัคนาราศีพฤษภใครที่คิดจะซื้อ รถใหม่ อสังหาริมทรัพย์บ้านคอนโดหรือขยับขยายเรื่องที่อยู่อาศัย มีความเป็นไปได้นะครับตั้งแต่ช่วงวันที่สิบหกไปจนถึงประมาณเกือบเกือบสิ้นเดือนเลย นะเป็นช่วงจังหวะที่เหมาะกับชะตาของคุณอยู่ไม่น้อย ชาวลัคนาราศีพฤษภดาวพฤหัสยังคงทับลัคนาราศีของคุณอยู่แล้วอยู่กับดาวมฤตยู ใครที่ปัจจุบันทำงานที่ต้องอาศัยโซเชียลมีเดียเยอะๆพยายามนะครับเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับโซเชียลมีเดียเยอะๆจะทำเงินทำทองให้กับคุณได้อย่างมากมาย เป็นช่วงเดือนแห่งการศึกษาเรียนรู้เลยในช่วงเดือนนี้ แล้วไฟในการเรียนรู้ค่อนข้างจะมาเลยเพราะว่าดาวอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนพันธุเล็งไปยังเรือนการงานที่มีดาวเสาร์อยู่ มันจะเป็นอะไรที่เอามาทำประโยชน์ได้เยอะ นะครับหรืออาจจะมีของเก่าบางอย่างที่เราเคยเรียนรู้มาแล้วและยังไม่ได้เอามาใช้งานจริงก็น่าจะเอามาใช้งานให้เกิดประโยชน์ได้อย่างดี นี่คือคำพยากรณ์จากซินแสหมิงนะครับให้กับทุกท่าน กับดวงชะตาในช่วงเดือนพฤษภาคมสองห้า เออโทษกับดวงชะตาในช่วงเดือนสิงหาคมสองห้าหกเจ็ด ส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะครับดูเหมือนกับว่าคุณมีความปลอดโปร่งใจสบายใจขึ้น นะครับกว่าช่วงเดือนก่อนช่วงเดือนก่อนนี่คิดถึงคู่ไม่ค่อยได้เจอคู่อาจจะเป็นใครคนใดคนหนึ่งที่จะต้องเดินทางทำให้ไม่ค่อยได้เจอเจอกันมีความเป็นไปได้ทั้งนั้น แต่สุดท้ายแล้วดวงชะตาในเดือนสิงหาคมก็จะทำให้คุณมีความสบายใจและแฮปปี้ยิ่งขึ้น ซินแสหมิงขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภทุกท่านโชคดีกับดวงชะตาในช่วงเดือนสิงหาคมสองห้าหกเจ็ด สวัสดีครับ